ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สนามนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับมาแค่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเป็นลูกครึ่งระหว่าง สอง จังหวัดด้วยซ้ำนะครับสนามนี้นะครับก็คือสนามคิลเลียนกอล์ฟคลับนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักใดๆก็ตามไม่ต้องถามผมผมจะต้องมาถามอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็น จี เอ็ม ของที่สนามแห่งนี้นะครับก็คือพี่ช้างนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ช้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาร์มครับ
โหยินดีมากๆนะครับที่พี่ช้างสละเวลานะครับให้รายการเรานะครับได้มาถามข้อมูลของสนามแห่งนี้
ครับ ครับ
นะครับสนามแห่งนี้บอกเลยว่าเป็นสนามที่ผมเพิ่งมาตีกับลูกๆนะครับไม่นานนี้นะครับบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจนะฮะก็เลยวันนี้เนี่ยวันนั้นได้มีโอกาสเจอพี่ช้างเลยวันนี้เลยขอรบกวนเวลานะครับมาพูดคุยนะครับ
ครับ <laughs> ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ถึงสนามแห่งนี้นะครับก่อนอื่นรบกวนพี่ช้างแนะนำตัวกับทางท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับ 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 สวัสดีครับผมช้างนะครับเกรียงศักดิ์ช่วยพินิจเป็นผู้จัดการอยู่ที่สนามนี้ครับเรื่องราวของสนามนะครับมันคือเมื่อก่อนเนี่ยสนามเนี้ยมันจะชื่อ เอ็น ซี อาร์
อืม
นะครับพอหลังจากที่เรื่องของน้ำท่วมแล้วก็โควิดก็เลยถูกปิดไป
ครับ
พอหลังจากปิดไปเนี่ยทีมบริหารเข้ามาบริหารใหม่
อืม
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นคิเลียน ใช้ได้ประมาณสักสี่ สี่ปีเกือบห้าปีละนะครับพอเข้ามาเป็นมาเข้าเป็นคิเลียนกอล์ฟคลับ
อ้าว ครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับก็สนามนี้บอกเลยว่าผมเคยมาเมื่อปีก่อนๆนี้เนี่ยสภาพช่วงนั้นเหมือนมีการกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อ๋อใช่ใช่ครับเพราะว่าช่วงน้ำท่วมนี่สนามแบบโทรมเลยแหละครับโทรมแล้วก็สภาพของดินหรือสภาพของ
อ๋อ
layout แฟร์เวย์กรีนนี่ชำรุดหมดเลย
ครับ
ชำรุดหมดก็เริ่มมีการพัฒนาอย่างเต็มที่แต่ช่วงพอพัฒนาช่วงแรกๆหลังจากที่เปิดมาเป็นคิเลียนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อ่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า layout ก็เอ่อไม่ใช่
อืม
layout ตัวแฟร์เวย์ก็ยังแย่อยู่หญ้าก็ยังแย่อยู่
ครับ
แม้กระทั่งตัวกรีนเองก็ยังแย่อยู่
ครับ
เราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะถ้าพี่อาร์มเคยมาเนี่ยพี่อาร์มจะเห็นว่าเมื่อมาสักปีที่แล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ โอ้โห เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
ครับประมาณนั้น
นะฮะบอกคราวนี้มาเนี่ยเขียวชอุ่มเลยแล้วต้นไม้ต้นไม้ดูแบบดูสดชื่นดูมีชีวิตชีวามาก
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นะครับแล้วเป็นสนามอีกสนามหนึ่งที่ผมว่าเป็น feel good นะครับมาตีกอล์ฟแล้วจะมีความรู้สึกลมเย็นสบาย
ครับ
นะแต่นั่นคือเมื่อมีลมแน่นอนท่านนักกอล์ฟก็จะรู้ว่าการเล่นกอล์ฟมันก็จะยากขึ้น
ใช่ครับ
แต่สนุกและท้าทายมากๆนะครับสนามนี้คร่าวๆนะครับวันนี้ผมได้ยินว่ามีชื่อคิลเลียนเนี่ยเป็นชื่อนักออกแบบจริงไหมครับ
ครับ ใช่ครับเคนเนตคิเลียนครับเป็นเป็นคนที่ดีไซน์สนามที่นี่
อ๋อเป็นชาว อ่าอ่า ครับ
คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นอังกฤษหรือเป็นอเมริกันแต่ชื่อเคนเนตคิเลียนเนี่ยน่าน่าจะเป็นคนอังกฤษ
ครับ อ๋อ
นะครับแต่ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้นะครับ
ครับก็เลยกลายเป็นตั้งชื่อของคนที่ออกแบบสนามแห่งนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
และอย่างหนึ่งที่บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์เมื่อทุกคนเห็นบางทีตามเพจ Facebook อะไรเลยก็ตามนะครับ ราคาเร้าใจมากท่านผู้ชม
<laughs>
บอกเลยว่าเอางี้ผมบอกถึงวันเสาร์อาทิตย์หล่ะนี่โหดๆเลยนะวันเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์คำว่าเร้าใจของผมนะเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ
หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมครับพี่ช้าง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อน คุณซื้อราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนี่ไม่ใช่กรีนฟรีแคดดี้นะรถกอล์ฟด้วย บอกเลยว่าคือตลาดราคานี้ทำได้ยังไงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะแล้วเป็นวันหยุดราชการต่างๆได้ราคานี้หมดเลย
ครับครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับเอาให้อึ้งอีกนิดนึงก็ได้ครับราคาวันหยุดเสาร์อาทิตย์และหยุดนักขัตฤกษ์
อ้าวโอ้โห ครับ
หลังเที่ยงนะครับ
ครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
อุ้ย พี่ช้างได้กำไรไหมเนี่ย
<laughs> ครับ ไม่มีกำไรครับแต่ต้องการต้องการให้ให้นายคนไทยเข้ามาเล่นเยอะๆ
ไม่มีกำไร ครับ อ่า
จะได้มาเห็นว่าสนามเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนมันถึงกับสมบูรณ์ถึงขั้น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ เราเป้าหมายเราคือคนไทยเข้ามาเยอะมาเห็นตั้งแต่ว่าสนามมันยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
จนมาเห็นสภาพสนามถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้กับราคาที่เรา
อืม
set up ไว้ให้
เรียกได้ว่าเหมือนเป็นโปรโมชั่นยาวๆไปในช่วงนี้
ใช่ครับใช่
นะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมบอกเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยคุยกันนะมันมีทั้งโปรโมชั่น Sport Day อีก
ใช่ครับ
ได้ไหมครับวันธรรมดานะครับแล้วมีโอ้โหมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
Play and Stay อีกนะ
senior ครับใช่ครับ
ราคา senior โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้แล้วกันเนาะเราไปยาวๆเพราะว่าโปรโมชั่นเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราจะให้พี่ช้างฝากอีกทีหนึ่ง
<laughs> เยอะครับเยอะ ได้ครับได้ครับ
นะครับก่อนอื่นนะครับเราพูดถึงสนามแห่งนี้อีกทีหนึ่งสนามแห่งนี้เป็นสนามสิบแปดหลุมนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โดยรวมสนามเป็นแนวไหนครับพี่ที่นี่
สนามมันเหมือน links course ครับ
อื ม
links course จะมีกึ่งต้นไม้แล้วก็ไม่แล้วก็จะโล่งๆลมจะโชยตลอด
ครับ ครับ
จะมีความท้าทายเรื่องของ layout
ครับ
จะมีท้าทายเรื่องของลมที่มันบางครั้งลมจะแรง
โอ้โห อันนี้ดุเลยล่ะ
ใช่ครับถ้าเกิดคนที่ชอบสนาม links course ครับผมว่าสนามนี้ท้าทายมาก
โอ้สุดยอดแต่จะบอกท่านผู้ชมว่าส่วนตัวมาเล่นนะพี่ช้าง
ท้าทายมาก ครับ
ผมนึกว่าสนามเขาอะ มันมีลาบลาบแล้วมียกยกมีอะไรเงี้ยมันมีกรีนขึ้นกรีนลงนิดนึงคือมันทำให้รู้สึกว่า
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ต้องไปไกลอะ
ใช่ครับ
คือจะบอกท่านผู้ชมว่าเราขับมาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
เทียบกับเส้นทางที่มาเนี่ยรถไม่ติดเลย
ครับใช่
นะฮะเทียบแล้วเป็นถนนที่เส้นทางที่ผมผมอยากจะเชิญชวนนะฮะราคานี้นะครับท่านที่อยากให้บุตรหลานมาซ้อมกอล์ฟ
ครับ
ราคาไม่ต้องแพงมากแต่สนามคุณภาพถือว่าดีเลยนะฮะ
ครับ
ผมมาตีแล้วผมรู้สึกว่าผมประทับใจก็เลยวันนี้เลย
<laughs>
ได้มีโอกาสมาเจอพี่ช้างพี่ช้างวันนี้อยากให้พี่ช้างแนะนำคร่าวๆ
ครับ
หลุมไหนครับที่เราจะต้องไปแบบ challenge กันนิดนึงหลุมไหนสวยหรือหลุมไหนที่แบบต้องต้องเอาชนะมันให้ได้หลุมไหน
หลุมที่ควรจะเอาชนะเขาให้ได้คือหลุมสิบเอ็ดครับ
หลุมสิบเอ็ด
มันเหมือนกับว่ามันมันเป็น layout อ่าเป็น dogleg ซ้าย
ครับ
แล้วมัน blind ก็คือเราจะมองไม่มองไม่เห็นหลุม
ครับ อืม
แล้วถ้าตีตัดถ้าตัดไม่ดีก็ตกน้ำ
นาน
หรือถ้าตีแรงไปก็ไปตกน้ำหน้ากรีนอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าตีแรงไปตรงก็ไปข้ามไปแฟร์เวย์หลุมสิบสองอีกอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ซึ่งตีต้องวางอย่างเดียว
ต้องตีแม่น
ต้องต้องตีแม่นระวางให้อยู่กลางแฟร์เวย์ใช่ครับ
อ่าวางแผนการเล่นดีๆ
ช็อตสองถึงจะ on ได้
อ่าอันนี้เป็นพาสี่ใช่ไหม
ภาษีครับภาษี
ครับแล้วมีหลุมไหนสักหลุมไหมครับพี่ที่แบบน่าสนใจอีกหลุมหนึ่ง
อาจจะมีหลุมสิบห้าครับเป็นหลุมพาสามตีข้ามน้ำ
อ่า อ่า
ระยะระยะถ้าระยะหมุดขาวประมาณสักร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไม่เกิน
อ่าอ่า
ครับแต่ต้องตีข้ามน้ำต้องแม่นหน่อย
ครับ
แต่บนกรีนก็ยังยังยังเจ้าเล่ห์อยู่เหมือนเดิมครับอะไรประมาณนี้
อ่าอ่านี่นะฮะท่านผู้ชมแล้ววันนี้ขับเข้ามาเห็นกำลังตัดหญ้าอยู่ด้วยโอ้โหน่าจะพัดกันสนุกแล้ววันนี้
ครับใช่ครับ <laughs> ครับ
นะครับเดี๋ยวสักครู่เราไปดูกันนะครับว่ารายละเอียดในสนามนะครับหลุมไหนเป็นยังไงครับ วันนี้อยู่ที่หลุม สิบเอ็ด พาสี่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับสนามแห่งนี้เนี่ยเป็นสนามที่เรามาเล่นไม่บ่อยนะ แน่นอน layout เราก็ไม่แม่นนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีแคดดี้กิตติมศักดิ์ของเรานะครับที่เรียกได้ว่าอยู่มานานนะครับ เดี๋ยวเราเชิญแคดดี้มาพูดคุยกับเราดีกว่าครับ เชิญเลยครับแคดดี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ก่อนอื่นแคดดี้แนะนำตัวนิดนึงครับกับท่านผู้ชมครับ
ชื่อกอล์ฟค่ะ อยู่เบอร์หนึ่งสี่ห้าค่ะ สนามคิลเลียนกอล์ฟคลับค่ะ
อ่าพาสี่หลุมนี้เล่นยังไง
ระยะ สี่ร้อยหกสิบ หลานะคะ
ครับ
หลุมนี้พาสี่ค่ะ dogleg dogleg ซ้าย
อืม
มันมีน้ำสาน้ำซ้ายค่ะ
อืม ครับ
ซ้ายขวาเป็นน้ำหมดเลยค่ะ ถ้าเราจะตีตัดนายตีตัดได้
อืม
แนวโค้งถนน
โอ้ตีตัดเลยเหรอ
ใช่
<laughs> โหทีโปรนี้ไม่ไหวมั้ง
ตีโค้งถนนได้สองหก
อ่า
สองร้อยหกสิบ แนวโค้งถนนตีตัดต้นไม้โค้งน้ำอะค่ะ
ครับครับ
ถ้านายตีวางต้องนาย ต้องตีแนวต้นไม้หัวเนินกลางได้สองร้อยยี่สิบ
อืม อ่า อ๋อแสดงว่าคนตีเกินสองหกขึ้นไปเนี่ยตัดนิดนิดดีกว่า
ใช่ค่ะตอนนี้
ไม่งั้นมันจะทะลุแฟร์เวย์ไปเลย
มันจะทะลุต้นไม้ใช่ ทะลุแฟร์เวย์เลยค่ะ
โอเคเปลี่ยนเหล็กแล้วกันนะงั้น <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสู้ดูนะครับก็ผมอาจจะเบียดขวานิดนึงก่อนนะครับยังกลัวๆอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ตีแม่นๆแล้วเดี๋ยวมีโปรโอ๊กเนี่ยตีทะลุแน่นอนนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวลองเล่นดูครับ
ได้ค่ะ สวย
แคดดี้เมื่อกี้ผมคิดว่ามันดูแล้วมันน่าจะตีวางมากกว่าไหมแคดดี้หรือแคดดี้คิดว่า จากตรงนั้นคือหนึ่งร้อยห้าสิบตรงนี้ก็ประมาณสองร้อยนิดๆแคดดี้ว่าสู้ดีไหมถ้าสู้ไปมันอันตรายไหมถ้าเกิดเราตีมันตั้งแต่ต้นนี้
ใช่ค่ะ สู้นะ อันตรายค่ะ อันตรายมาก
อ๋ออันตรายมากใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันเป็นแนว เป็นโค้งหักศอกอะค่ะ
อ่า
ถ้านายตีวาง ตีวางได้ร้อยสี่สิบค่ะ
ตีวางได้ร้อยสี่สิบ
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายหลุมนี้ถ้าเกิดว่าเราได้มาไม่ไม่ไกลพอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเหนื่อยนะหลุมสิบเอ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องได้อยู่ประมาณสักสองเจ็ดสองแปด
ใช่ประมาณที่หนูบอกว่า
นะเมื่อกี้ผมได้มาโดนเมื่อกี้ลอยโด่งไปนิดนึงโดนไม่ดี
ถ้าข้ามมาร้อยหกสิบมันจะอยู่แนวหลักขาว
อืม อ่าโอเคใช่จริงๆเราเราลูกนี้เราโด่งปี๊ดเลย
ใช่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเหมือนที่เราคิดนะครับเราตี play safe ก่อนนะหลุมไปลุ้นช็อตสามดีกว่าเผื่อจะเข้าไปดำได้อยู่
ใช่
ตีมาวางที่อยู่ที่หนึ่งร้อยหลานะครับระยะชอบชอบจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าอย่างน้อยเป็นช็อตที่มองไปสบายๆคือตรงๆเลยนะครับที่นะ
ใช่ค่ะ
คือหลุมนี้อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าเราได้มาไม่ไกลพออาจจะขึ้นแล้วมันจะมีความยากให้จะสู้เพราะกรีนหลุมนี้เดี๋ยวไปดูกรีนนะมันจะมีความเล็กแล้วก็ความให้ on เนี่ยมันจะแบบถ้าเกิดตีแบบช็อตสองขึ้นมาสองร้อยเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะครับที่นะ
เหนื่อยค่ะ
แล้วทรายดักสองข้างน้ำดักข้างหน้าอีก นะอ่ะเดี๋ยวตีอย่างนี้ safe safe ไปก่อนก็มาลุ้นครับว่าช็อตนี้เราจะเข้าไปได้ดีไหมนะครับแล้วก็ save par ได้ไหมนะฮะ ขวา อืมระยะได้แต่ตันตีหน้าเปิดไปนิดนะครับไปขวาเลยนะครับ pin high ละ พัดพาไกลหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปวัดดูครับ อ้าว
โอ้โฮ
ลงเลยท่านผู้ชมเห็นไหม
ลงเลยค่ะ
ลายเป๊ะมากครับคุยกับแคดดี้เมื่อกี้ คือจะบอกว่าบางครั้งนะครับสามสาม on ก็จริง
ใช่ค่ะ
แต่พาได้ท่านผู้ชมนี่แบบพัดพาลงแบบงงๆลายยากมากแต่ว่า
แต่พาได้ ลาย ลายยากเหมือนกันนะคะ ยากค่ะ
น่าจะจะบอกว่าส่วนหนึ่งในการที่เรา มีแคดดี้นะครับที่ดูลายช่วยประคองลายเราเนี่ยเราสามารถดูแล้วคุยกันตกลงกันให้ใช่น้ำหนักใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม พอมันลงขึ้นมาก็ชื่นใจนะฮะได้อย่างกับได้เบอร์ดี้เลยนะแต่จริงๆได้พาแต่ก็โอเค
ได้พาแฮนดิแคปหนึ่งนะคะ
แฮนดิแคปหนึ่งนะฮะโอ้โหก็ถือว่าโชคดีไปแล้วก็ถือว่าเราสามารถทำได้ตาม
ค่ะ
mission ที่เราอยากได้นะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึงหลุมสิบห้าพาสามนะครับแน่นอนเราต้องถามจากแคดดี้เนาะหลุมนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยตรงๆแต่แคดดี้หลุมนี้ลมแรงมากเลย
ลมแรงใช่ค่ะ
ระยะเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ระยะ ร้อยหกสิบ หลาค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบหลาแต่มีลมมา
ใช่ค่ะ มีลมมา
ลมอย่างนี้นี่เบอร์หรือสองเบอร์ดี
ต้องเบอร์เดียวพอค่ะ
เบอร์หนึ่ง
ใช่
หนึ่งเบอร์นะครับก็บวกเข้าไปแล้วก็แต่ว่ามันเป็นธงหน้าอีก
ใช่ค่ะ
อันนี้ระยะหนึ่งร้อยหกสิบนี่คือถึงกลางกรีนไหม
ไม่ถึงค่ะระยะยิงธงเลยค่ะใช่
อ๋อถึงธงเลยอ๋อนี่คือถึงธง
ระยะพิงยิงธงเลยค่ะ
อ่าเพราะต้องถามดีแคดดี้ว่าว่าแคดดี้เขาบอกเนี่ยระยะถึงธงหรือระยะกลางกรีนระยะหน้ากรีนนะมันมีแบบต้องถามนะครับแต่ละที่บางทีอาจจะบอกไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบ บวกลมมาก็บวกเบอร์หนึ่ง อือหื
สวยค่ะ
อ
อืม
เลยธงไปหน่อยนะ
สวยค่ะใช่ ตกระยะ
แต่ตรงมาก
ใช่ค่ะ เบาไปค่ะ มันยังไม่ถึงน้ำหนักด่านเลย
โอ้ยังไม่ถึงจุดอะ
ใช่ ยังไม่ถึงจุดดำด่านเลย
โอ้โห เอาแล้ว
ไม่ถึง
ไม่กล้าพัดนะครับทางลงเลยกลายเป็นออกโบกี้ไปเลยนะหนึ่ง on แท้ๆนะครับจะบอกว่าต้องละเอียดมากขึ้นนะฮะหลุมนี้ก็เป็นหลุมที่เราตีมาดีมากแต่ว่ามาผิดพลาดนะครับเรื่องบนกรีนก็ยังไงก็ตามนะครับเรื่องน้ำหนักแล้วก็ direction ของการพัตสำคัญมากนะครับยังไงก็ ไม่เป็นไรครับถือว่าเราทำดีสุดแล้วนะตีเข้ามาดีแต่ว่ายังผิดพลาด short game อยู่นะครับก็คงต้องซ้อมกันต่อไป ท่านผู้ชมครับโอ้โหก็เล่นจบกันมาแล้วนะครับบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากๆนะครับสนามนี้นะครับบอกเลยว่า condition เนี่ยค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับในราคานี้นะครับซึ่งเดี๋ยวนะครับคำว่าราคานี้เนี่ยให้พี่ช้างฝากร้านอีกนิดนึงดีกว่านะครับ
ครับ
ราคาเป็นยังไงวันไหนยังไงบ้างครับพี่ช้าง
ได้ได้ก่อนอื่นเป็นไงครับสิบแปดหลุมพี่อาม
โอ้โหพี่สนุกมากแล้วลมนี่ไม่เบาเลยนะโอ้มา
<laughs>
แต่ว่าจะบอกว่าเย็นสบายแต่ว่าก็ตียากขึ้นนะแต่จะบอกเลยว่า
ครับ ครับ
layout ไม่ใช่ราบๆเรียบๆแน่นอนอ่ะสนุกบอกเลยนะต้องมา
ครับครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับส่วนอื่นๆของสนามสำหรับอ่าอ่าลูกค้าคนไทยนายคนไทยนะครับเรามีโปรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอาอันแรกก่อนโปรวันจันทร์นะครับ
ครับ
จะเป็นโปรถ้าสองท่านขึ้นไปราคาแปดเก้า เก้า
อืม
แต่ถ้า สี่ ท่านคนที่ สี่ สามร้อยห้าสิบ บาท
อืม
ใช่ไหมฮะสามคนก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็บวกกับสามร้อยห้าสิบ เฉลี่ยแล้วตกประมาณคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจอห้าสิบบาทอ่า
นะครับ อังคารกับพฤหัสเป็น Sport Day เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อื้อหือ
นะครับ พุธกับศุกร์เป็นวัน Senior Day
ครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันพุธกับศุกร์
อืม
Senior Day เนี่ยจะเป็นอาอาวุโสที่ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป
ห้าสิบห้าขึ้นไป
นะครับ แต่อันที่เด็ดที่เด็ดเลยนะครับ คือ Pro Stay and Play
อ่าอันนี้ยังไม่พูดถึงอ่า
หนึ่งอ่าใช่ครับหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
นะครับ เล่นกอล์ฟ สามสิบหก หลุม พักหนึ่งคืนห้องพักสำหรับ สองท่าน รวมอาหารเช้าแล้ว
โอ้โหดูดิ
มันเหมือนกับมันเล่นกอล์ฟฟรีๆครับ ไม่ได้ต้องไม่ต้องเสียอะไรมากมาย
ปกติคุณเล่นกอล์ฟคุณก็ราคานี้อยู่แล้วได้ห้องพักนะครับแล้วได้ทานอาหารเช้าอีก
อาหารเช้า ครับผม
คือไม่รู้จะครบไปไหนแล้วอ่ะนะฮะก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนเลยแล้วแถวนี้บอกเลยร้านอาหารกุ้งเผากุ้งเผาแถวนี้เพียบเลย
ครับครับ ครับ เยอะเยอะครับ
นะครับคือมาแล้วผมว่าสนุกอ่ะ
สดๆเลย ใช่ครับพี่อา
มาที่นี่นะแล้วโปรโมชั่นสำหรับที่ตรงต่างๆเนี่ยยังไงก็ตามนะครับยังไงก็สงสัยเนี่ยเดี๋ยวติดต่อที่จากเบอร์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็หรือสอบถามทางพี่ช้างก็ลองติดต่อกันมาดูเองนะครับพี่ช้าง
ได้ครับได้ครับ
ถามราคาเพราะว่าบอกเลยว่ามีหลายหมวดหมู่มากแล้วก็ราคาพิเศษจริงๆท่านผู้ชมครับย้ำกันอีกครั้งนะครับราคาที่พี่ช้างพูดไปเมื่อสักครู่นี้รวมรถแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโอ้โหถูกถูกเลยไม่จะถูกยังไงแล้วไม่ใช่สนามทรงไม่ดีนะบอกเลยว่า
ได้ครับ ครับ
condition ก็ดีด้วยเล่นสนุกด้วยนะครับเหมาะกับท่านนักกอล์ฟที่ต้องการจะหาสนามที่ราคาไม่แพงไม่ไกลกรุงเทพนักนะครับขับประมาณชั่วโมงเดียว
ครับ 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 ครับ
นะครับได้มาออกรอบในราคาดีแล้วรวมทั้งเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดีนะ
ครับ
ได้มาแบบนี้นี่ถือว่าโอ้โหคุ้มค่ามากนะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ช้างมากๆนะครับสำหรับวันนี้ที่ให้ข้อมูลและให้รายการเรามารีวิวสนามครับขอบพระคุณครับ
ยินดีมาก ยินดีมากครับพี่อาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับมาแวะเล่นที่นี่กันนะครับมาแวะเสร็จแล้วไปเที่ยวต่อได้ด้วยนะ Play and Stay ก็น่าสนใจ
ได้ครับ ครับท้าทายครับเจ้าเล่ห์ครับที่นี่
อ่าอ่าโอ้มันมากๆครับ
<laughs> ครับผม
ครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง
ครับผม
Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ
ครับผมครับ